สวัสดีครับท่านสมาชิกที่รักทุกท่านครับวันนี้ เอสเอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท ก็มีข่าวสารนะครับมาแจ้งให้กับท่านได้ทราบว่านับจากนี้ไปครับวงการยางพารานะครับก็จะมีทิศทางไปนั่นก็คือการนำเอายางพารานะครับมาทำเป็นถนนและก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับวันนี้ก็ได้รับข้อมูลจากคุณสิทธิสินอัครพลโชตินะครับเลขาธิการสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยภาคอีสานนะครับและก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับดร.สัตคุณเดชพันธ์ครับวันนี้มีอะไรก็มาบอกเล่า 90
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
กันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้
ครับ
ยินดียิ่งแล้วแขกแก้วมาเยือนนะครับ
อ๋อ ครับ
<laughs> วันนี้
ก่อน
มีแขกคนสำคัญมาที่จังหวัดพะเยาของเรา สองท่านนะครับ ท่านแรกท่านสุทธิสินอัครพลโชติครับ ท่านเป็นเลขาธิการสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยภาคอีสานครับ
ครับผมสวัสดีครับ
นะครับ อีกท่านหนึ่งครับก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สัตกุลเดชพันธ์นะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อีสานนะครับ
ครับ
ท่าน เรียกว่าท่านดร.สัตกุลนะครับ
ครับ
กับผมบุญชูกมุตมาโนชครับรองประธานสมาพันธ์ เอสเอ็มอี ไทยภาคเหนือครับสวัสดีนะครับ พี่สิน
ครับ
เป็นยังไงครับวันนี้หอบอะไรมาครับมาโชว์มาอะไรเนี่ยมันได้ข่าวว่ามีโน้ตฮาวอะไรใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของ สินค้าการเกษตรที่มันราคาไม่ค่อยดีแต่ว่าเราจะปรับเป็นเชิงอุตสาหกรรมนะครับมันเป็นอะไรครับ
คืออย่างนี้ครับเดิมสมาพันธ์เราก็ส่งเสริมพัฒนาคนตัวเล็กเนาะ
ครับ
นะครับทีนี้เราก็ดูตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำที่โคราชเรา
ครับ
นะครับทีนี้เรามาจุดที่ประเด็นหนึ่งซึ่งโคราชเราเนี่ยภาคอีสานเราปลูกค่อนข้างจะเยอะมาก
ครับ
ก็คือยางพารา
ครับ
ผลิตภัณฑ์ต้นน้ำยางพาราสมาชิกในภาคอีสานเราปลูกเยอะและที่นี่ขายราคามันต่ำ
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงผมก็รวมพลคนตัวเล็กเรื่องของการปลูกยาง
ครับ
เริ่มต้นเลยคือจะทำลงเคฟยางคือเอายางที่เราทำเสร็จแล้วเอามาเคฟแล้วก็ขายเป็นแผ่นเคฟยางไปมันก็ได้ราคาขึ้นมาหน่อยก็รวมตัวชาวบ้านกัน
อ๋อครับครับ ครับ ครับผม
ก็รวมกันตัวหลายร้อยนะหลายหมื่นไร่อะพูดง่ายๆนะในโคราชนะ
ครับ ครับ
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง
ครับ
ทีนี้พอทำตอนนั้นเสร็จปุ๊บก็เลยได้มาคุยกับท่านดร.สัจกุลที่ท่านก็ทำวิจัยพวกนี้อยู่ที่จะทำที่จะช่วยเกษตรกรนี่แหละ
ครับ ครับ
ช่วยเศรษฐกิจตรงนี้แหละ
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็เลยบอกว่าเฮ้ยทำยังไงดีที่พอดีจังหวะที่ท่านอาจารย์ดร.สัจกุลท่านทำวิจัยตัวนี้แล้วทำมานานผมก็ไม่ได้รู้เรื่องไง
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าทางมตรมรอีสานโดยท่านดร.สัจกุลก็ทำตรงนี้
ครับ
นะท่านเอายางพารามาทำวิจัยโดยเอายางพารามาทำถนน
เป็นอะไรครับ อุ้ย จริงๆแล้วก็ได้ยินข่าวกันมาระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็ยังไม่เห็น เป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่าง
นี่คือนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
อื
อาจจะมีคนฉลาดคนต้องไปทำนะแต่เทคโนโลยีที่อาจารย์สัจกุลทำเนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่มหัศจรรย์มาก
ม ครับครับผม
คือเทคโนโลยีการเปลี่ยนดินให้เป็นหิน
อื
โดยใช้ยางพารา
ม
ทำ
ครับอืมอืม
นะครับก็เลยเป็นที่มาของวันนี้เนี่ยเราเดินทางจาก โคราชมา
เพื่อที่จะมา
นะครับเพื่อที่จะไปที่จังหวัดเชียงราย
ครับ
เพราะจังหวัดเชียงรายเป็นต้นแบบของการใช้ยางพารามาทำถนน
อือหือ
โดยโน้ตฮาวของดร. สุที่เอามาเผยแพร่ให้กับอบจ.ทั้งประเทศ
อือหือ
ซึ่งวันนี้เนี่ยวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
เดี๋ยว
วันที่
วันที่ 4 วันที่ 5
4วันพรุ่งนี้วันที่4 ที่ 5 พรุ่งนี้
วันที่ 4 วันที่ 5 เมษายน
เราจะไปบรรยายดร.สุจะไปบรรยายให้กับอบจ.ทั้งประเทศที่เขาจัดที่เชียงราย
อืม
นะฮะโดยอบจ.เชียงรายเขาจัด
อื
นะครับอาจารย์ก็จะมาให้ความรู้แล้วก็สอนวิธีทำทั้งหมดแล้วก็จะพาทำถนนเลย
มครับ อืมครับครับ
นะครับที่เชียงราย นะครับนี่คือแล้วก็ทำมานานแล้วนะไม่เพิ่งทำนะเดี๋ยวรายละเอียดต้องฟังท่านดร.ท่านพูดนะครับผมเสียดายแค่บ้านโคราชเรามันเป็นเมืองต้นแบบของคนคิดเป็นต้นแบบของคนทำทุกอย่างพร้อมแต่เรื่องนี้ไม่ได้เกิดที่โคราชก่อนแต่ว่าเกิดที่เชียงรายก็ไม่เป็นไร
โอ้นี่ก็ <laughs> อ๋อครับครับ ครับ ครับ
เราก็เริ่มทำจากทั้งหมดทั้งประเทศนะอ่ะอยากจะให้ดร.
ครับ ครับผมครับผมนี่ผมก็ได้เดี๋ยวผมต้องจับก่อนว่าตัวเป็นไหม
สันติกุลพูด เป็น
<laughs> ครับขออนุญาตเรียนถามท่านดร.สัตกุลครับว่าเรื่องของยางพาราที่จะมาทำเป็นถนนเนี่ยเป็นไปได้ไหมแล้วก็มันมีความแข็งแรงยังไงมี วิธีการยังไงแล้วก็มันจะไปช่วยในเรื่องของผลผลิตทางด้านการเกษตรโดยเฉพาะยางพาราให้มันอัพราคาขึ้นหรือว่าได้มีโอกาสท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมในการเอาผลิตภัณฑ์การเกษตรเนี่ยนำมาใช้ให้เป็นถนนนะครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้นะฮะไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยจริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 4,000 กว่าปี มาแล้ว นะเทคโนโลยีที่เราเลือกใช้เนี่ยเราเรียกว่า geopolymer technology นะ geopolymer technology เนี่ยนะฮะหลักการก็คือว่ามี นักประดิษฐ์คิดค้นชาวกรีก ในตั้งแต่สมัยอดีตนะสร้างพีระมิดด้วยเทคโนโลยีเดียวกันกับเรานี้
ครับ อืม
เสร็จแล้วเนี่ยคนที่สืบค้นเรื่องนี้เนี่ยต่อเนื่องมามีนักวิทยาศาสตร์หลากหลายประเทศเนี่ยทั่วโลกเนี่ยพยายามสืบค้นแล้วก็มีบทสรุปล่าสุดนะฮะเป็นชาวฝรั่งเศสท่านชื่อว่า Professor Davidovich Professor Davidovich เนี่ยท่านสืบค้นแล้วก็เป็นนักเคมีด้วยนะฮะ และท่าน ก็เลยสามารถค้นคว้าได้ว่าจริงๆแล้ว พีระมิดนั้นไม่ได้สร้างมาจากการเอาหินมาสกัดเป็นก้อน
อื
แต่เกิดจากการนำดินในท้องที่ใส่สารเคมีที่มีในอดีตเนี่ยเรียกว่าสาร
ม
geopolymer เหล่านี้
อ
แล้วก็มาบดือัดกระทุ้งให้ขึ้นรูปเป็นหิน
ม อื
นะฮะโดยการค่อยๆทยอยขึ้นไป
ม
แล้วก็สร้างพีระมิดทีละก้อนทีละก้อนโดยเอาให้คนลำเลียงขึ้นไปเป็นบุ้งกีเป็นบุ้งกีใส่โบราณ
อืม
นะฮะเหมือนกันกับปลวกสร้างรัง
ครับครับครับ
นะฮะก็สร้างออกมาเป็นพีระมิดได้คราวนี้
ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับว่าท่านศาสตราจารย์ดร.ปริญญาจินดาประเสริฐเป็นอาจารย์ผมเองที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น
อืม ครับ
ที่ผมจบจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นปริญญาเอกนะฮะ
ครับ
ก็ศึกษาเรื่องนี้ต่อเนื่องมาแล้วเราก็สามารถนำมาต่อยอดจนเป็นผลงานชิ้นนี้ได้ นะฮะ
อืม
คราวนี้ เรื่องของ geopolymer technology เนี่ยโชคดีว่าประเทศไทยเนี่ยมียางพารา มีผลิตภัณฑ์การเกษตรจริงๆเนี่ยเราสามารถนำผลผลิตทางการเกษตรทั้งหมดเลยมาใช้เป็นสารตั้งต้นในการผลิต
ครับ
ปูนซีเมนต์ปูนผลิตคอนกรีต ใน geopolymer เทคโนโลยีนี้ได้
ครับ
นะคราวนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการเนี่ยเราจะ ทำให้มันเกิดขึ้นจริงจากบุคคลที่มีจิตสาธารณะทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนต้องช่วยกันเพราะว่าคนใดคนหนึ่งทำให้เกิดไม่ได้อย่างผมเป็นนักวิชาการจะวิจัยให้ดีอย่างไงก็ตามก็เกิดไม่ได้แต่ผลงานวิจัยที่เราทำนั้นจะต้องสามารถทำได้จริงแล้วก็ราคาถูก
อืม อืม
ชาวบ้านได้ผลประโยชน์ผู้ประกอบการมีผลประกอบการที่กำไรตามความเหมาะสม
เหมาะสม
ต้องกำไรตามความเหมาะสมในเชิงการค้าไม่ใช่กำไรมากเกินไปหรือผู้ประกอบการ
ในเชิงการค้าในเชิงการค้า
มีผลประกอบการที่หมิ่นหมิ่นหรือขาดทุนสิ่งนี้ก็จะไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศ
ครับผมครับ
นะครับวันนี้ครับเราก็เลยผลักดัน
ผมงั้นผมขออนุญาตถามนิดนึงครับ อันนี้เป็นตัวผิวถนนที่เจาะขึ้นมาใช่ไหมครับนี่คือผิวถนน
ตัด
ทีนี้
ขึ้นมา
ครับผม
งั้นก็ผมถามนิดนึงว่า ระยะทาง1 กิโลเมตรนะครับ ใช้งบประมาณทำเท่าไหร่ครับในส่วนของตัวนี้ครับ
ระยะทาง1 กิโลเมตรเนี่ยจริงๆขึ้นอยู่กันกับคุณภาพที่เราให้เข้าไป
อ๋อ
คุณภาพที่เราต้องการนะคราวนี้คุณภาพก็จะมีเกรดสำหรับรถวิ่งในปริมาณที่ไม่มากและรับน้ำหนักบรรทุกไม่มากก็ราคาถูก
อื
ถ้ารถวิ่งในขณะ
ม
ราคาที่ วิ่งปริมาณการจราจรในอีกระดับหนึ่งสูงขึ้นมา
เยอะ แล้วน้ำหนักเยอะ
ก็รับน้ำหนักเยอะขึ้นก็สูงขึ้นอีกระดับหนึ่งแล้วก็ถ้าวิ่งเหมือนเป็นถนนไฮเวย์เลยนะเราก็จะแนะนำให้ใช้ผิวเป็นลาดบนผิว
อืม
แอสฟัลติกหรือยางมะตอย เพื่อที่จะรองรับแต่ฐานรากนี้ให้ใช้ระบบนี้
อืม อื
ถามว่าจะ
ม
คำถามจะเยอะมากก็คือ1ทนไหม ถามว่านี่คือเทคโนโลยีนี้นะฮะเฉพาะที่ผมโปรโมทนี่นะส่วนของคนอื่นที่มีใช้ก็มีหลากหลายนะเรื่องของ
อืม
formula ที่ใช้นะแต่ของเราเนี่ยคือ geopolymer เทคโนโลยีเมื่อเป็น geopolymer เทคโนโลยีเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะ refer ถึงการก่อสร้างในอดีต คือพีระมิดนะเพราะว่าดินมันกลายเป็นหินไปซะแล้วเนี่ยแล้วก็มีความยืดหยุ่นเพิ่มเติมจากยางพารา นะซึ่งประเทศไทยโชคดีว่ามียางพาราในครั้งอดีตเขาไม่มียางพารา
ครับ ครับ
นะและยางพาราเนี่ย ก็มาเพิ่มเติมเต็มเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเนื้อของหินตัวนี้ก็เลยกลายเป็นว่าหินตัวนี้เป็นหินชนิดพิเศษซึ่งมีความแข็งแล้วก็มีความยืดหยุ่นอยู่ในตัวได้ก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้เหล็ก
อืม
นะมาเพื่อเสริมืเป็นเหล็กกันร้าวในผิวถนนก็ลดปริมาณเหล็กลงไปอีกนะฮะ
อ ม อื ม ครับครับ
แล้วก็จุดต่อเราก็ไม่จำเป็นต้องมีจุดต่อ นะหรือจะมีจุดต่อก็มีระยะที่ยาวขึ้นนะเพราะฉะนั้นก็เป็นการประหยัดและการก่อสร้างก็เป็นการก่อสร้างที่ง่ายใช้เครื่องจักรที่มีเดิมใช้รถเกรดเดอร์นะไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงแต่ถ้าใช้คุณเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงก็จะเป็นการควบคุมคุณภาพที่ดีขึ้นแล้วก็ได้ปริมาณงานต่อวันนะ
ครับ อืม อืม มากขึ้น
มากขึ้นอันนี้ เป็นสิ่งที่เราเริ่มถ่ายทอดแล้ววันที่31 มีนาคม 2562 ที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าขอ เป็นคุณูปการต่อประเทศนะฮะโดยที่จังหวัดอุดรธานีเนี่ยนะ ได้เป็นเจ้าภาพนะฮะ สร้างผ้าป่าถนนยางพาราเส้นแรกนะอันนี้เดินรอยตามที่จังหวัดอุดรนะที่อำเภอนายูงนะโดยท่านอำเภอนายูงแล้วก็
อื ม อืม
หลวงพ่อนะพระเดชพระคุณท่านที่อำเภอนายูงแล้วก็อำเภอข้างเคียงชาวบ้านนะผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยร่วมมือร่วมแรงกันเป็นระยะทาง1
อืม
กิโลเมตรกว่าในการสร้างและเปิดผิวการเปิดการจราจรใช้แล้วในปัจจุบันนี้
ยังไม่จบครับท่านพบกันในคลิปที่2อย่าพลาดนะครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมบุญชูกมุตมาโนดรายงาน